วงแขนคล้ายกับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง
วงแขน
ธนกาโมละเพทะนัง
สังเกตดู
อัตถิกาเย กายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา
สิงแล้วก็มา
อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครูบาอาจารย์ นะครับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่อง ศึกษานะครับ โอ้ไม่ใช่ศึกษาครับผมช่องพระสมเด็จวัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรนะครับ นะครับจะไปศึกษาแบบอาจารย์โจ๊กซะแล้ว <laughs> นะครับ วันนี้ครับวันนี้ครับ ต้องขออนุญาตวันนี้ ใช้ กล้องโทรศัพท์ถือนะครับเนื่องจากว่า ตัวหนีบ ตัวหนีบโทรศัพท์แล้วก็นั่งทำคลิปมันเกิดหักครับ วันนี้ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดี จะถ่ายภาพให้เพื่อนๆพี่ได้ดูยังไงดีนะครับวันนี้ก็เลย เอามือจับกล้อง แล้วก็เอามาส่องให้ดูเลยนะครับว่า มีอะไรใช้วันนี้วันนี้คลิปสบายๆครับ คงจะไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ อยากจะให้ดูครับที่บ้านครับว่า มีภาพมีรูปหรือว่ามีอะไรยังไงนะครับที่แอดมิน นะครับได้สะสมและบูชาไว้นะครับ รูปนะครับรูป ตรงนี้ครับก็คือ พระสมเด็จ วัดระฆังกุวัดกัลยานะครับอันนี้พิมพ์สิบสององค์นะครับ พิมพ์สิบสององค์องค์นี้คือพิมพ์พระประธานเส้นลวดเนี่ยครับองค์นี้ครับนะตอนนี้แอดมินแยกออกมาแล้วนะครับแล้วก็เอามา เลี่ยมของคอแล้วนะครับ องค์นี้องค์นี้ท่านจำได้ไหมครับองค์นี้ องค์นี้ องค์นี้คือพิมพ์ พิมพ์ฐานคู่นะครับองค์ องค์ครูเลยนะครับองค์ที่สวยงามนะครับที่แอดมิน ทำอ่า มาให้ดูนะครับในคลิปย้อนกลับไป สองสาม คลิปนะครับเออนะครับ อ่าใน ในในในพระนะครับปึกเนี้ยนะครับเนี่ยที่ที่แอดมินเห็นก็คือตรงนี้ก็คือพิมพ์สังฆาติ พิมพ์สังฆาตินะครับพิมพ์นี้ก็สังฆาติครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่มีมีลักษณะมีหู มีลักษณะมีหูตรงนี้เป็นพิมพ์พระประธานครับเพราะมีชายจีวรเห็นไหมครับ ชายจีวร นี่ มาดูทางนี้ครับมาดูทางนี้ ทางนี้พิมพ์อะไรครับนี่องค์ด้านหน้าเลยครับนี่ องค์ด้านหน้านี่อันนี้พิมพ์เจดีย์นะครับนี่ พิมพ์เจดีย์นะครับส่วนองค์นี้ครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ปกโพนะครับจะมีเส้น เส้นสองเส้นคู่เห็นไหมครับต้องเส้นสองเส้นคู่ อันนี้แอดมินปึกนี้กับปึกนี้นะครับสองปึกนี้แอดมินแยกออกมาหมดแล้วนะครับ แยกออกมาแล้ว แต่แปลกครับมีพระองค์นึงครับที่ น่าจะเป็นพิมพ์สังฆตินะครับแต่ว่าตรงอกท่านนะครับผ่าเลยครับผ่าเลย ผ่าเลยนะครับวงแขนท่านเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเลยครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวว่างๆจะให้ดูองค์นี้ครับ แล้วก็มีองค์ใหญ่ครับที่ แอดมินได้ ได้ ถ่ายภาพนะครับแล้วก็ เอามาใส่รูปแล้วแขวนประดับไว้ที่บ้านนะครับ องค์องค์ใหญ่นี้นะครับก็คือองค์นี้ คือองค์นี้ครับ คือองค์นี้นะครับ แยกออกมาแล้วเป็นองค์ใหญ่ นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานสวยงามมากเลยนะครับมีกรอบกระจก องค์นี้แอดมินนะครับให้เพื่อนไปแล้ว นะครับเพื่อนที่รักและเคารพกันอยู่ นะครับผม อ่านี่ครับนี่ครับ ให้ดูทางนี้นะครับผ่านมาดูอีกหน่อยครับที่บ้านแอดมินครับ นี่ครับ อากงกวนอูนะครับอากงกวนอูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสาธุสาธุนะครับอากงกวนอูนะครับ แล้วก็มาดูที่ หิ้งพระที่บ้านครับ หิ้งพระที่บ้านก็ พอจะมีกับเขาบ้างครับพอดีได้ตู้มานะครับ ได้ตู้มาแล้วก็ ภรรยาได้มาจัดนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็น อาม่ากวนอิมนะครับมีถ้วยน้ำชาให้อาม่ามีกระถางธูปนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธนะครับเห็นไหมครับ พระพุทธก็จะมีองค์ประธานหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรองค์ องค์ทองเหลืองเห็นไหมครับ ที่อยู่ตรงกลาง นะครับแอดมินอยู่ภูเก็ตนะครับก็จะมีหลวงปู่แช่มเห็นไหมครับ หลวงปู่แช่มหลวงปู่ทวด นะครับ สมเด็จพระจันทร์โตครับ สมเด็จพระจันทร์โตนี่นี่นี่องค์นี้องค์นี้นี่อยู่ที่พระอยู่ที่นี่ องค์ที่แอดมินให้ดูเมื่อกี้นี่ครับนี่ครับ องค์ที่แอดมินแยก แล้วก็นะครับเป็นพิมพ์พระประธานเส้นลวดนะครับให้ดูอยู่ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ในพานนี้ก็จะมีอยู่นะครับที่แอดมินคล้องอยู่ประจำ นะครับองค์นี้พิมพ์พระประธานนะครับ แล้วองค์นี้ องค์นี้พิมพ์เส้นลวดเออพิมพ์เส้นได้ครับ พิมพ์เส้นได้ นะครับ นี่ครับนี่ครับให้ดูนะครับ แล้วก็ทุกวันครับนี่ครับแอดมินนั่งดู คลิปพัฒนาตัวเองไปครับ นะครับแล้วก็ วันนี้ครับวันนี้ครับแอดมิน นะครับได้ทำ ตู้โชว์พระ นะครับที่บ้านเนี่ยทำเสร็จแล้ว นะครับให้ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่แอดมินเปิดไฟตรงนี้ครับ
นะครับพิมพ์เกียรติ
นี่นะครับทำเองนะครับเนี่ย เออ สวยอยู่สวยอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพระประธานมีทั้งเนื้อผงพิเศษนะครับแล้วก็มีทั้ง เนื้อปูนเปลือกหอยสีขาวนะครับที่เป็นองค์พระประธานนะครับนี่เป็นองค์พระประธานของกุกุวัดกัลยานะครับแอดมิน ได้ห่มผ้านะครับก็คือซื้อกรอบนะครับสำเร็จรูปมาแล้วก็มาห่มผ้า ไม่ได้ไม่ได้พาไปอัพนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นพิมพ์พระนะครับ มีทั้งพิมพ์ มีพระพิมพ์อะไรไหมครับอันนี้เป็นพิมพ์พิมพ์ขนาดสันทัดครับ ให้ดูนะครับก็จะมีอย่างเช่น องค์ซ้ายองค์แรกนี่ก็คือพิมพ์เจดีครับ พิมพ์เจดีพิมพ์เจดีนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับ เออ นี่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 องค์นี้ครับที่แอดมินบอกครับองค์นี้ครับที่บอกว่า อกท่านผ่านะครับอกท่านผ่า นะครับเป็นพิมพ์สังฆตินะครับ แล้วก็มีนะครับ อ่าปูนอ่าปึกนะครับที่ยังไม่ได้แยกนะครับปึกที่ยังไม่ได้แยก นะครับขององค์พระ นะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับที่อยู่ในกรอบนั้นก็จะเป็น พิมพ์ เอ่อเดี๋ยวผมแอดมินดูสักหน่อยครับอ๋อ ด้านล่างนะครับด้านล่าง แถวสี่ห้าองค์นั้นนะนะครับสี่ด้านสี่ห้าองค์ล่างสี่ห้าองค์ล่างนะครับก็จะเป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ มีพิมพ์เกศโยอยู่ทางขวานิดนึงนะครับเจ็ดชั้น นะครับส่วนด้านบนแถวหนึ่งและแถวสองจะเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์อกคุดนะครับเสียนโตอกคุดแล้วก็เป็นพิมพ์เจดีอยู่ข้างบนครับฐานที่สาม นะครับ ส่วนอันตรงกลางอันนี้ครับ อันตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวผมดูนิดนึงอ๋อแถวบนครับแถวบนสุดเป็นพิมพ์ปกโพครับปกโพเม็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ปกโพเม็ดนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่แถวที่สองนะครับแล้วก็แถวที่สามอันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมทั้งหมดเลยนะครับ พิมพ์ฐานแซมทั้งหมด นี่ครับ นี่ องค์นี้นะครับแถวบนครับแถวบนแถวแรกครับแถวแรก นะครับแล้วก็แถวที่สองทั้งหมดครับ เป็นพิมพ์เส้นได้ พิมพ์เส้นได้ นะครับแล้วก็แถวสามทับแถวสุดท้ายเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นพิมพ์สังคติครับ พิมพ์สังคตินะครับ ส่วนที่อยู่ในถุงซิปนะครับอันนี้ก็คือเห็นไหมครับเป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังเล็บมือครับ เล็บมือ นะครับ ส่วนองค์องค์ที่มีครึ่งองค์นะครับองค์ที่มีครึ่งองค์นี้ องค์นี้แอดมิน ก็ทำไงได้ครับ แกะออกมาแล้วหักนะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธเลย เอ้ยเป็นพิมพ์เสียดมครับ เป็นพิมพ์เสียดม นะครับ เหมือนของเสียดมเป๊ะเลยนะครับ เหมือนเสียดมเป๊ะเลยนะครับ
แขนซ้าย
เอาขึ้นมาให้ดูอีกหน่อยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์พิมพ์อะไรครับ
นะครับ
เป็นพิมพ์ อ่า
นานมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ
เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ครับ สังเกตดู นะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เออสวยนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาครับ ทางนี้ครับ
นะครับก็คือ
ทางนี้เป็นพิมพ์
หัวเข่าขวาครับ
พิมพ์ใหญ่
หัวเข่าขวาจะเชิดขึ้น
นะครับ พิมพ์เศียรโตนะครับ พิมพ์พระประธานเศียรโต
ตรงๆแล้วก็หัวเข่าซ้ายเนี่ย
นะครับพิมพ์พระประธานเศียรโต อ๋อนะครับ ท่านอยู่ของท่านแล้วครับ
นะครับแล้วก็จะเห็นเป็น
ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือพิมพ์
จีวรนะครับ
ตรงนี้เป็นพิมพ์นะครับ วัด
ปลายข้อศอก
วัดเกตชัยโยนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยแต่อยู่ในกรุ นะครับ วัดกัลยาณมิตรครับเออ
หมอนครับ ฐานฐานบัว
เป็นเนื้อขาวปูนเปลือกหอยครับ
บัวฐานแรกก็จะเป็นฐานนะครับ
นะครับ ลักษณะพิมพ์เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ฐานเจ็ดชั้นนะครับ
ฐานเดียว
ของ
ครั้งหน่อยๆฐานแข้งสิงครับ
วัด นะครับชัยโยนะครับ แต่ว่า
ฐานแข้งสิงเนี่ยบริเวณนี้จะเห็นเป็น
ตอน สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ
ขาโต๊ะ
ถึงสองสี่หนึ่งสามเนี่ย
ด้านนี้
สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะครับ ท่านได้ระดมระดมทุกแม่พิมพ์ทุกวัดนะครับ
ส่วนบริเวณฐานหมอนเนี่ยนะครับ
นะครับ แล้วก็แอดมินคิดว่าเนี่ยครับได้มา
ก็จะเป็น
ได้พิมพ์จากวัดเกตโยนะครับ
บริเวณด้าน
มาพิมพ์แล้วก็เอามาไว้เป็นพระประธาน
ซ้ายของพระเนี่ยนะครับจะสอบตรง
นะครับ ของวัดกัลยาณมิตรครับ
สอบตรงหมายความว่าจะเป็นตัดตรงไม่ได้เฉียงแบบ
เห็นไหมครับ งดงามอยู่นะครับงดงามอยู่แอดมินให้ดูนะครับ
ขวาของพระเนี่ย
ให้ดูคอลเลกชันนะครับที่ ที่แอดมินได้สะสมพระนะครับ เออคลิปนี้เป็นคลิปสบายๆครับ อ่า แล้วก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี และเพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ เข้ามานะครับหาแอดมิน ทุกทุกคอมเมนต์ครับมีค่าครับ แอดมินตอบกลับไปตลอดนะครับ และอธิบายให้ฟังนะครับ อธิบายให้ฟัง แล้วก็ยังไงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินนะครับ ในการที่จะทำให้สำเร็จนะครับ ในการที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผม ครับวันนี้ครับคลิปสบายๆนะครับ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ